สวัสดีครับ
สวัสดี แนะนำตัวไหม
สวัสดีครับผมป๋อนะครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับผม
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับเล่เป็นยังไงบ้างคะกับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับ Mille อันนี้เป็นครั้งแรกของ
ของผมน้องก้องแล้วก็น้องป๋อ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับ Mille นะครับก็ธีมวันนี้ก็เป็นสีชมพูก็รู้สึกว่าแบบสดใสแล้วก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ rose ด้วยก็เป็นดอกกุหลาบก็แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเออโลกนี้มันสดใสจังเลยนะ
จริงครับ อ๋อแต่ของผมก็อันนี้ก็เคยร่วมงานกับ Mille มาแล้วครับผมปีที่แล้วก็เป็นทีมงานสีชมพูปีนี้ก็สีชมพูสดใสเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็งานก็จัดสนุกเหมือนเดิมเลยครับผมชอบมากครับสนุกมาก
อ๋อ
ครับอ๋อก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ผมได้ได้มาร่วมงานก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Mille ครับ
แล้ววันนี้นะคะสองคนแบบว่าเอาเพลงมาโชว์ด้วยอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
ก็เอาจริงผมตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นการขึ้นเวทีคนแรก
คนแรก
เอ้ยไม่ใช่คนแรก
คนคนแรกของของในพวกเราในแก๊งเราใ
ของของดูมันดิ
อ่าใช่
ช่
แล้วแล้วก็เป็นแบบการขึ้นเวทีคนเดียวครั้งแรกด้วย
ว้าวแต่ดี
จริง
เก่งมาก
ทำไมทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องวันนี้เราร้องเพลงอะไรนะคะ
เพลงรักแท้ครับก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่รู้จักกันรู้จักมานานประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชอบความหมายของเพลงนี้ด้วย
ของเฟิร์สล่ะ
อ๋อผมเหรอครับผมก็ก็ก็ตื่นตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าวันวันนี้แบบคนคนเยอะเป็นพิเศษก็เลยแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษด้วยครับแล้วก็อ๋ออ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้คำถามว่าอะไรแล้วนะครับ
วันนี้มีเพลงมาด้วยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนโชว์วันนี้เราโชว์คนเดียวด้วยไง
อ๋อตอนตอน อ๋อตอนโชว์เหรอครับก็ก็ตื่นเต้นแบบเหงื่อเหงื่อแตกเต็มเลยครับอืมก็แต่ว่าก็ก็ทำทำเต็มที่ครับผมก็ครับผมก็ขอบคุณครับ
อ่ะแต่แฟนๆก็คือกรี๊ดกร๊าดกันเสียงดังให้กำลังใจมาก
อ๋อโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับผม
อ่ะแต่สองคนนะโทมัสก้องนะคะเรามาเป็นคู่
โอ้ครับจริงๆแล้วแบบ ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงนี้
อีกแล้วออก
ครับแล้วก็เอาจริงคิดถึงนะเพลงนี้เพราะว่าแบบเราไม่ได้ออกงานหรือแบบออกมาร้องแบบเพลงนี้บ่อยๆครับผมก็
ครับผม
รู้สึกว่ากลับมาแบบแวะกลับมาเนาะก็สนุกดีครับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่แบบเป็นกำลังใจให้พวกผมถ้าเกิดก่อนที่เราจะขึ้นใช่ไหม
อือฮึ
คือตื่นเต้นมากๆเอาจริงขาสั่นเลย
จริงมัน มันตื่นเต้นทุกรอบที่ร้อง <laughs> ที่ที่โชว์อะ
จริงครับแต่ว่าแต่ว่ามีพี่ๆบอกว่าสู้ๆนะครับก็จะสู้ครับเพราะว่าแบบเอาจริงออกมาได้ดีมากๆเลย
เอาไว้ ลงจากเวทีมาพี่โชว์บอกว่าขาสั่นขาสั่นขาสั่น
แบบคือลงจากเวทีมาคือแบบไม่ไหวแล้วแบบขาสั่นมาก
เออทำไมอะทำไมถึงขาสั่นขนาดนี้ก็นี่คนสองคนนี้เขาขึ้นกันเดี่ยวๆนะเรามาเป็นคู่
จริง
ครับเราเราตื่นเต้น
อ่ะให้กำลังใจเรา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่น่าใช่
<laughs>
อ่ะพูดถึงผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละคนได้แบบว่าลองใช้แล้วช อบไหมยังไงบ้างผลิตภัณฑ์วันนี้
อ่า ของก้องชอบเป็นตัวครีมที่เป็น whitening อะครับ
อ๋อเป็นเจลครีมใช่ไหม
ใช่ มันรู้สึกว่าแบบมันทำให้แบบผิวกระจ่างใส แล้วก็แบบภายในสองอาทิตย์เลยนะเขาบอกมา แล้วก็มีนั่นด้วย
ที่มันเป็นน้ำตบใช่ป่ะเออใช่
น้ำตบด้วย
อ๋อเป็น balancing
ก็ อ่าใช่ก็
balancer
อืม
เอาไว้ทาก่อนลงพวกแบบครีมหรือว่า
ครีมอ่า
บำรุงอะไรต่างๆครับ
แบบหลังล้างหน้าเสร็จเนาะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วถ้าล้างหน้าต้องใช้โฟมล้างหน้าอะไรอ่ะ
ฮะ
ใช่ครับต้องใช้แบบโฟมล้างหน้าของเขาเลยครับผมเป็น่เจลโฟม
ใช ก็เนี่ยนู่นโทมัสตอบให้เนื่นเออ
อ๋อใช่ครับผมลายนี้นะครับก็เป็นลายคอลเลคชันใหม่ของ Mille ครับชื่อว่า
ครับผม
MILLE Whitening Rose Peptide nine Complex ครับผมมีอยู่สามอันครับก็คือมี
yes
ก็คือเป็นโฟม
มีโฟมล้างหน้าอ่ามีเป็นแบบว่า
อ่า น้ำตบ
อ่า
น้ำตบแล้วก็มีเป็น
แล้วก็
สุดท้าย
แบบเจลครีม
เจลครีม
อ่าเจลครีมครับผม
yes
โอ้ยแล้วเขาบอกที่สำคัญเจลครีมเนี่ยมีเป็นแบบซองด้วย
ใช
พกพาได้สะดวก
่ ว่า
อ่า
สายเก่ง
ครับผม
อ่ะไหนๆมาออกงาน
<laughs>
beauty แล้วนะขอแบบว่าเคล็ดลับการแบบว่าดูแลให้แบบว่าหน้าสดใสใสกันขนาดนี้ของแต่ละคนหน่อยละกัน
อืม
มาเริ่มที่พี่ป๋อก่อนเลย
<laughs>
ก็ เอาจริงทาง Mille ก็ออกมาสามอย่างเนาะก็ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมเพราะว่ามันมีตั้งแต่ ล้างหน้าหลังล้างหน้าแล้วก็บำรุงเลย เลย
เลย
แล้วก็เป็นแบบทีละ
อ่าเลยนี่
step เนาะก็แบบมีสาม step
<laughs> ใช่ใช่
อ่า
yes
ก็ค่อนข้างครอบคลุมครับก็ตามนี้เลยครับ
อ๋อ
ครับพี่เบิร์ด
ครับผม
เคล็ดลับเคล็ดลับความ สดใสความแบบว่า
อ่าจริงๆผมก็ทาทาเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับผมถ้า
วันละสามรอบ
สองรอบครับเช้าเย็น <laughs> ใช่ก็ล้างหน้าแล้วก็ทาน้ำตบใช่ไหมครับแล้วก็มอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์นี่คือขาดไม่ได้เลยครับแบบ
อืม
หน้าแบบชุ่มชื้นแบบแต่งหน้าติดดีด้วยใช่
อ่า
ครับผมก็เหมือนที่พี่ๆทั้งสองคนบอกเลยครับ ก็คือแบบ มันก็ออกมาให้ครบไปแล้วสามอย่างก็คือแบบใช้สาม step เลยก็คือ
yeah
สามเอ้ยเขาบอกเคล็ดลับ
อ่ะ step แรกคืออะไรมา
step แรกก็คือต้องล้างหน้าก่อน
อ่ะ step สอง
อืม
step สองก็คือแบบกินข้าวอ่ะล้อเล่น
ฮะ เดี๋ยว
step สองก็คือต้องทาน้ำตบไง
อ่าแล้วแล้ว step สุดท้าย
แต่จะอะ
<laughs> สุดท้ายสุดท้าย
step สุดท้ายเราก็ต้องบำรุง
อ่า
อ่า
เป็นเจลครีม
yes
แต่เขาบอกว่าเป็น อะไรนะเคล็ดลับจริงเคล็ดลับบอกไม่ได้นะ
อะเอองั้นงั้นเราอุบไว้ก่อนไหมเราอุบไว้แบบ
ลืม ตัดเนี่ยเขาตัดออก
อ่าใช่เราแบบบอกได้แค่นี้อ่าต้องต้องไปลองด้วยตัวเอง
เท่านี้หมดแล้วนะ จริงถ้าไปลองตัว
อ่า
จริง
จะ
ใช่ครับ
ต้องไปลองด้วยตัวเอง ครับสำหรับผมนะครับก็
ไป อ่าไปกันต่อ
เอ่อธรรมดาแล้วครับผมก็จะออกกำลังกายทำให้เลือดสูบฉีดครับแล้วก็แบบพอออกกำลังกายเสร็จอย่างนี้ก็ต้องอาบน้ำครับก็จะใช้แบบ
อ่า ถ้าเหนื่อยมากๆนี่อาบไงครับ
เหนื่อยมากหรอกครับเดี๋ยวค่อยอาบก็ได้ครับตอน
เอ้า
เราเล่นครับเราเล่นเราต้องอาบน้ำแล้วก็ต้องล้างหน้าด้วยครับแล้ว
อ่
อ่
ที่สำคัญคื
า
า
อทามอยเจอไรเซอร์หรือไม่ก็เป็นเจลครีมครับ
อ๋อจริงอันนี้สำคัญเลยแหละ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าหน้าแห้งขึ้นมานะครับสิวผมมันจะขึ้น
จริงเป็นผดใช่ไหม
อืม
ใช่เป็นผดแบบเป็นผดเป็นสิวเป็นทุกอย่างเลยครับผมรู้สึกว่าแบบเอ่อ line up นี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์
เป็นไรอ่ะ
yeah
ได้เลยครับ
yeah
ครับผม ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลองนะครับว่าของดีจริง
จริงของดีต้องตามนะครับทุกคน
จริงครับ
ครับไปซื้อกันได้นะครับ
ครับผม
อ่ะ ผลงานของพวกเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าอ่ะพี่เฟิร์สก่อนเลย
เอ้าอ๋อ ได้เลยครับผมอ๋อผลงานผมก็เร็วๆนี้ก็จะมีแบบเป็นมินิซีรีส์ครับผมเป็นเล่นกับพี่เติ้ลครับผมชื่อเรื่องว่า Secret Love ครับผมแล้วก็ยังมีซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดครับผมมีพี่เก่งกับน้ำปิงแล้วก็มีพี่เติ้ลแล้วก็มีแบบพี่ๆนักแสดงคนอื่นอีกมากมายเลยครับผมก็ก็ต้องมีสิครับ
อ่า แล้วมีพี่เฟิร์สไหม
อ่
อ๋อ
ก็หล่อ
ก็
า
ขนาดนี้ก็ต้องมีเอ้า
เมื่อกี้ไม่ได้พูดไงบอกว่ามีพี่เติ้ล
อุ้ยซี Secret Love on วันไหน
อ่ะ Secret Love on ประมาณน่าจะเดือน
ได้หรือยังพูดได้หรือยังเดี๋ยวหน่วย
เฮ้ยพูดพูดได้แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
อ๋อไม่ไม่อ๋ออ๋อ
ประกาศอ๋อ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 
อ๋อไม่ไม่ไม่ประกาศ trailer อ๋ออันนั้น
อ๋อ
trailer เฉยๆอ๋อ
อ๋อ
on on trailer วันวันที่หกสิงหานี้ครับผมก็ฝากฝากฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็แบบฝากผลงานแบบพี่ๆคนอื่นในดูมันดิด้วยครับผมแบบพวกแบบ
อ่า จริงครับ
มีซีรีส์ต่างๆ มากมายแล้วก็มีแบบผลงานเพลง cover อะไรด้วยครับผมก็ฝากไปติดตามกันได้ครับ
ครับผมแล้วก็พวกเราก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมก็มีพวกเราทั้งสามคนมีพี่โทมัส
กี่หมื่นฟ้า
- ก้องพี่ป๋อ
แล้วก็มี
พี่อู๋พี่เซฟ
เซฟ แพท
แพทแพทจะบอกพี่แพทละ
เออ
แล้วก็มีพี่อินด้วยครับก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับก็ถ่ายคิวแรกไปแล้วเนอะ
อินเอย ใช่ครับ
สนุกไหม
แล้วก็สนุกแต่ว่าค่อนข้างใช้พลังเยอะ
จริงครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็
คอนเสิร์ตพี่ดูนิว่
ใช
อ่า
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบสิบเอ็ดสิงหานี้ใช่ครับผมฝากด้วยครับแต่
สิบสิบเอ็ด
เจอไหมพวกเราเจอพวกเราได้ไหม
อ๋อ
อ๋อเจอพวกเราใช่ครับอ่ะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่ติดภารกิจอะไรพวกเราก็จะไป
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับไปไป
ผมอยากไปมากๆเลยครับเพราะว่าแบบชอบชื่นชอบมาอยู่แล้วครับแล้วก็
จริง คือแบบลางานเลย
ใช่ลางานเพื่อมานี่เลย
อ่ะมาคอนเสิร์ต
มาคอนเสิร์ตใช่ครับครับผม
ใช่
เขามีธีมแต่งตัวด้วยนะคุณเตรียมแต่งตัวยังไงไป
ก็
อ๋อ
เตรียมไว้แล้วครับผม
จริงปะ
เตรียมมาตั้งแต่บ้านเลยเหรอ
อะ อ้าวไม่ไม่พี่พี่พี่เขาเตรียมให้ไงพี่สไตลิสต์ไง
อ่า
อ๋อ
นี่
ได้นะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> อ่ะก็มีก็มีตลอด
มีด้วยเหรอมีเหรอ
อ่ะวันนี้เนาะแฟนๆก็คือมากันแบบว่าแบบแน่นมากเลยเงี้ยขอบคุณ
อ๋ออ๋อ
อ๋อเดี๋ยวขอฝากโปรเจกต์เรื่อง Zomvivor ด้วยครับที่
อ่าสองไวเวอร์
จะมานี้นะครับแล้วก็ขอฝากเรื่องรักใต้บนฐานด้วยครับของติวเตอร์ยิมครับก็
อ่า
ครับแล้วก็
อี พี หนึ่ง
อ๋ออีกที่หนึ่งก็มาแล้ว
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
แล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยนะ
อ่
ครับผม
ครับ
า
ครบไหม
ครบไหมครบไหมมีอะไรอีกไหม
ครับแล้วก็ฝากผลงานของพี่ๆทุกคนในดูมันดีด้วยนะครับไม่รู้
มีเพลงซิงเกิลที่สี่ของดิว
อ่
อ่
อ่าซิงเกิลสี่ของนิว
า
า
ชื่อเพลงว่าอะไรฤดูอะไร
ฤดูร้อนไม่ใช่
ฤดูของเธอครับ
อ่า
อ่าครับ
นี่ผมแบบแอบฟังมาแล้วแบบเพราะ
เห
พอ
มาก
รอ
ไหมพอไหม
ผมร้องได้แล้วด้วยแต่ว่าผมแบบ
คุณไปฟังมาตอนไหนอ่ะ คุณมาฟังมาตอนมาตอนไหนคุณไปฟังมาตอนไหน
เก็บฮะ เอาก็นิ้วนิ้วเปิดให้ฟังอ่ะ
อ่า
แบบโหคือแบบเพราะจริงครับแบบฝากติดตามกันเลยแบบโหเพลงนี้คือแบบ
เดี๋ยวครับเนี่ย
ครบยัง
อ่ะ
เราฝากครบไหม
อ๋อ
น่าน่าจะครบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย cover cover cover
ฮะ
cover ของ
cover คุณอะ
อ๋อของคุณน่ะเพิ่ง
อ๋อ
day two อ่ะ day two
Day One อ๋อ
อ๋อ
<coughs> เอาฝากฝาก cover แบบเพลง Day One ด้วยครับผมผมร้องกับพี่เติ้ลครับผมก็ฝากด้วยครับ ในในใน YouTube ช่องช่อง
มันดี
ดูมัน
มันดี Channel ไม่ใช่เหรอดูมันดีเหรอ
ดูมันดีทีวีครับ ปะน่า
ขอ
น่าจะ
ขอสักแบบเจ็ดคำได้ไหมเจ็ดคำ
ฮะเจ็ดคำ
เฮ้ยพี่โฮ
โอ้ นี่เจ็ดคำโดนเลยเจ็ดคำ
ค่ะ
เอาเอาผมผมต้องลองเลยเจ็ดคำ
สเตย์ไม่ติดลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรละ
เอาไม่เดี๋ยวกลัวตีนะสิ
อ่า
อ่า
ถ้าอยากดูให้ไปดูที่ไหน
เอาไปดูในในตรง YouTube Channel อ่าดูมันดีทีวีนะครับผม
เอาวันนี้แฟนๆมาเยอะนะให้ขอบคุณแฟนๆนิดนึงละกัน
ครับ
อ๋อ
ก็ สำหรับวันนี้พวกเราดูมันดีทุกคนเลยไม่ใช่มีแค่เรามีพี่แม็กพี่นัทด้วยพี่ป๊อปปี้ด้วยก็พวกเราก็ขอขอบคุณแทนพี่ๆเขาครับว่า
ใช่ครับมีป๊อปปี้ด้วย
ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาหาพวกเราแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณที่มารอกันตั้งแต่
ใช่
เช้า
อืม
ครับผมก็ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ครับผม
ครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับ
จริงครับ
โอ้เอาเอาผมขอพูดได้ไหม
มาคุณคุณจะพูดพูดเลย
โอเคครับก็ จะบอกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบส่งแรง support และส่งแรงกำลังใจมาให้พวกผมนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้สำเร็จมากๆเลยเพราะว่า
อ่า
ตอนแรกตอนแรกอะครับที่แบบขึ้นคอนเสิร์ตไปใช่ไหมเก่งมากเลยแล้วแบบเออผมก็ได้คุยกับพี่ๆแฟนคลับรู้สึกว่าแบบเออพี่ๆแฟนคลับก็ให้กำลังใจผมทำให้ผมแบบมั่นใจในการร้องแล้วก็แบบมั่นใจในการโชว์ทำโชว์มากๆเลย
ตื่นเต้นไหม อ่า
ก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็แบบทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นครับ
จริง
หลังจากนี้ผมก็จะสู้ๆ
ครับ
โอเคครบไหม
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.